สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่งาน World Autism Awareness ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะถูกจัดขึ้นเพื่อให้เราเนี่ยตระหนักถึงออทิสติกโลกนะคะ ซึ่งเป็นวันที่ 2 เมษายนของทุกๆ ปีเลยนั่นเองนะคะ ในงานนี้เนี่ยก็จะมีสินค้าสุดน่ารักจากผลงานของบุคคลออทิสติกด้วยมาจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายจังหวัดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แก้วน้ำหรือว่าของใช้ต่างๆ ที่มีความประณีตแล้วก็มีความสวยงามมากๆ
เมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังผมว่าจริงแล้วที่ทางพิธีกรพูดสามประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ
หลังจากลงทะเบียนเข้าร่วมงานแล้วนะคะ เราก็จะได้กระดาษจิ๊กซอว์มา เราสามารถวาดภาพหรือว่าเขียนข้อความเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคคลออทิสติกได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีเวิร์กช็อปศิลปะที่เราสามารถไปสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองได้ แล้วก็ยังมีบูธมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนที่ช่วยหางานให้กับบุคคลออทิสติกด้วย และในตอนกลางคืนนะคะ เวลา1 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการแสดงผลงานของน้องๆศิลปินที่เป็นออทิสติกบนมิวเซียมสยามด้วยค่ะ งานนี้นะคะจัดวันที่ 5-6 เมษายนที่มิวเซียมสยาม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ